โอเคครับพี่ๆน้าๆครับตอนนี้เวลา 5:30 นะครับตอนแรกผมจะออกมาประมาณ 5 โมงนะครับแต่ก็เลทนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับบรรยากาศ ตอนนี้อุปกรณ์ผมอยู่ข้างหลังแล้วครับผม อยู่ตรงนี้นะครับก็มีคันเบ็ด3แบบนะครับมีตีหน้าดินนะครับเหยื่อกุ้งผมติดมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือจะมาตี micro jig นะครับกับ เหยื่อปลั๊กนะครับไม่รู้ลองมั่วๆไปนะครับ ก็ไม่เคยลองแต่ว่าเมื่อกี้ ที่ลองซาบิกิไปก็โดนไปแล้วนะครับอาจจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือช่วงมันจะยาวนะครับแล้วก็วินาทีแห่งความตื่นเต้นอะไรเราจะมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเจออะไรอีกบ้างนะครับแล้วก็จะได้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็น พระอาทิตย์ตกดินนะครับหน้าผมจะมืดหน่อย นะแต่บรรยากาศระดับ5ดาวเลยนะครับ ค่าห้องพักไม่แพงครับ ตรงนี้ก็เหมือนสร้างเสร็จใหม่นะครับตรงนี้ นะเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะพระอาทิตย์ตก สวยแจ่มมากนะครับ แจ่มมากๆเลยเดี๋ยวผมจะลองตี แถวๆนี้ดูนะครับตีเป็นพวกอ๋อนี่คายักให้เช่านะครับแต่เดี๋ยวผมน่าจะลงคายักช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า นะครับเดี๋ยวมาลุ้นอันช่วงเช้าก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นการตกบนเรือคายักนะครับจะเป็นเหยื่อสด micro jig หรือเหยื่ออะไรให้ได้ตัวปลานั้นก็ฝากมาลุ้นมาตามเชียร์ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับสุดยอดครับครั้งหนึ่งได้มานะครับ 1,900 บาทนะครับค่าที่พัก ถือว่าคุ้มครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลุยกันต่อเลยนะครับ ลุยกันต่อเลย โอเคครับเดี๋ยวจะลองเป็น micro jig นะครับ micro jig นะขนาดซาบิกิมันยังคว้านะครับถ้าเป็น micro jig ก็น่าจะคว้าถ้ามีตัวนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วก็มีคนดูอ่ะนกก็เดินหนีกันได้อ่ะ
แป๊บนะครับผม
เอาเลยพี่
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอพี่
เปล่าผมมาเที่ยว
อ๋อ
มาพักที่นี่
เหมือนกันหนูมาฟัง
อ๋อ เพราะว่ามีตกหมึกจะมีด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวลองดูครับว่าเขาเปิดไฟล่อไหม แต่เห็นเขาได้อยู่นะพี่
อ๋อ ได้ไหม
ใช่แต่ว่าเราดูในรีวิวพวกที่เขาลง Facebook ไม่ค่อยมีคนลง อาจจะแบบยังไม่ค่อยรู้จักกันแถวนี้นะ ผมก็ดู
เห็นเขาว่า มีคันเบ็ดให้อะไรให้วะ คันละ100ว่าง่ายๆ
ใช่ใช่ให้เช่า แต่ว่า
มันน่าจะมีมันใกล้ฝั่งอยู่
วันนี้น้ำมันลงไงอาจจะ ไม่ได้ตัว <laughs> น้ำมันลงปกติจริงๆกลางคืนน้ำจะขึ้นครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นน้ำกระแสน้ำลง
อ๋อ
น่าจะไม่มีตัว แต่จะพยายามนะ ทีซาบิกิโหดอกนั้นแม่งตีมั่วๆนะครับไม้นึงโดนเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเดี๋ยวผมไปถาม คายักนะครับคายัก สนใจ คายักพายออกไปหน่อยนะครับ ลองไปจิกเหยื่อกัน เผื่อได้ตัวครับ เดี๋ยวลองมาตีฝั่งนี้ดูบ้างนะครับ ฝั่งนี้ดูว่า ไม่มีอะไรกัดเลย นะความพยายามของผมมัน ไม่มากพอนะครับเดี๋ยวยังไงขอตีเหยื่อสดดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเหยื่อสดเงียบก็จะลองตีอันนี้ เพิ่มไปด้วยนะครับ โอเคตีเหยื่อสดไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เผื่อเหยื่อสดจะมีตัวนะครับ ที่ทำงานที่นี่ป่ะครับ
ค่ะ
อ๋อที่คายักเช่าเท่าไหร่ครับ
ฮะ
คายักเช่าเท่าไหร่
พายักนี่เหรอ
ลำเท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่แล้วพี่อภัยไปเจียงห้องเพชรอย่าเดินเข้ามาส่งให้
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไม่เสียตังค์
อ๋อไปคุยกับที่นู่น
จ้ะ
อาจจะชอบช่วงเช้าอะครับ
จ้ะเช้าก็ได้
ช่วงนี้มันมืดแล้ว <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวเช้าเช้าแล้วกัน
มืดแล้วไม่ได้ ลงก็ผัด เช้าก็ได้
ครับผมขอบคุณมากครับ อ๋อ
ฟรีใช่ไหมที่เขาเปิดไฟล่อได้มั้ย
ใช่ครับผม ปลาลงหมดแล้วมั้งเงียบจัง เหลือตั้ง2 ชิ้นไม่กินเลย <laughs> เงียบเลย
ผมชอบจริงๆอะนะชอบจบไป <laughs> ชอบจริงๆอะ
ใช่ครับ เงียบเลย น่าจะ ลงไปหมดแล้ว อ้าวอยู่ละมา โดนแล้วครับ อยู่ไหมวะ <laughs> น่าจะอยู่นะ ตัวเล็กมั้ง <laughs> มาแล้ว เห็ดโคนไม่เอ่ยเห็ดโคนครับผม ปลาเห็ดโคนครับตัวเล็ก นึกบ่นอยู่นะว่าไม่กิน <laughs> ซัดเลย อันนี้ทอดกรอบได้อยู่เห็ดโคน
เอากินเหยื่อไวเนาะ
กินไวครับกินไวมาก
เราจะไม่รู้ว่ามันหมดแล้วอ่ะ
มันกระตุกกระตุกแล้วก็ถ้ามันเงียบไปอะครับ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามันยังอยู่มันคว้าอีกแน่นอน
อ๋ออ๋อ
โอ้ยไม่ทันมัน กินเร็วมาก
เลย เดี๋ยวจะตัวให้มันกินปลาอะไร
ไม่ทันมันจริง หรือว่าติดมาไม่รู้นะตัวนี้อ๋อติดมาตัวหนึ่ง
เออ อ๋อตัวมันไม่โตอะเนาะ
เห็ดโคนเล็กครับผม
เออ
ไม่ติดเลยอ๋อคนก็มาพักเยอะเหมือนกันนะครับก็ทยอยเริ่มเดิน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไปตกคันเล็กนะครับแต่เอาสายชุดหน้าตัวนี้แหละไปใส่ เก็บคันนี้ก่อนนะครับ บรรยากาศครับ ดูฝั่งนี้ครับ โอ้ยสวยมากเลย ชอบวิวไหมครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผมลุยฝั่งนี้นะครับ เอาละสีเขียวเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆครับ ทำไมมันมืดจัง <laughs> ใส่แว่นครับผม โอเคถอดแล้วครับผม จอ คันเล็กดูบ้างนะครับเผื่อ เวทอ่อนๆมันจะช่วยทำให้ติดปากได้ง่ายขึ้น ติดครับโอ้ย โอ้ยปลาอะไร ข้างลายครับผมปล่อยนะครับตัวเล็ก ปล่อยจ้าปล่อย ครับอันนี้ปลาไม่ใช่ปลาที่เราต้องการ ไม่ใช่เป้าหมายครับผม
ได้ปลาไหมคะ
นิดหน่อยครับผม <laughs> ตัวเล็กๆก็ปล่อยไป
อ๋อ
อันไหนที่เรากิน
ปลาหมึกไม่ได้ใช่ไหม
หมึกเดี๋ยวต้องอีกสักพักนึงครับผม
อ๋อโอ้ได้กุ้งด้วยเหรอคะ
อ๋อกุ้งเอามาทำเหยื่อครับผม
อ๋อ ไอปลาที่มันกระโดดอะปลาอะไรอะพี่เห็นอะ
<laughs> กระโดดน่าจะเป็นพวกกุเลาอะไรครับปลาล่าเหยื่อครับผม
อืม
มันน่าจะไอไล่ฮุกปลาเล็ก
นี่ตายหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
เองเดินมาอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาไอ้เวียงเดี๋ยวจะโดน
<laughs> เรียก
โอเค เก่งจังเลย
ตกสนุกสนุกครับ
ตื่นมาตกปลาหมึกไม่ได้
อ๋อ
มึงมาตกไม่ได้เลย
<laughs>
ได้
น้ำลงด้วยครับช่วงนี้ ติดครับแต้มนี้ติดครับผมอุ้ยปลาเล็ก ปลาข้างปลาอีกแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่ ข้างลายนะ ปล่อยนะครับตัวเล็ก
ใช่แล้วตัวเล็ก
ตัวเล็กครับปล่อย
เล็กปล่อย
เห็ดโคน2ตัวครับ ข้างตะเภาปล่อยไป ไปล็อกห้องปะ
ล็อกแล้ว
เขานั่ง
เขากินข้าวเขาหิว
กินยัง โอเค
แล้ว ก็ไม่หิว
นิดหน่อย เดี๋ยวให้มันเงียบๆหน่อย ครับ สวัสดีครับมาแล้ว เห็ดโคนเถอะ เห็ดโคนครับผม
ถ่ายอยู่เนี่ย
ใช่ เห็ดโคนครับโอ้ยสวยขึ้นมาหน่อยนะ
เออ
อยากกินซาซิมิ
อืม
แต่ถ้ามี
นี่มันลงตรงไหน
ครับ
ลงตรงไหน
ไม่รู้เดี๋ยวเขามาไอ้นี่ให้มั้งพรุ่งนี้เดี๋ยวไปติดต่อแล้ว หมึกเหรอ ไม่ใช่จริงเหรอ
มันดีดอะแต่ตัวเดียว ลอกเข้าไปใต้สะพานแล้ว
ไม่เริ่มเห็นปลาเล็กละ
อืม
ติดครับมาแล้ว อุ้ยแรงเว้ย อุ้ยแรงเว้ย อะไรอ่ะไอ้มาแล้ว ไอ้คล้ายๆ อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนถ้ากินลึกก็ต้องเก็บครับแต่ถ้ากินไม่ลึกก็ปล่อยครับผม มันยังโตได้อีกนะครับอันนี้ อย่าดราม่านะครับ ไม่ลึกครับผมปล่อยได้ครับ โอเคโอ้ย โอเคโอ้ยไม่ลึกไม่แมว
อือหือ
แมวเอาไปแล้วครับ แมวเอาไปแล้ว
อืมไวมาก
ไอเหมียวเอาไปแล้วครับ ไอเหมียวเอาไปแล้ว ไอเหมียวเอาไปเหมียว ไอเหมียวเอ้ย ไอเหมียวอยู่ตรงนี้ครับ มันเอาไปแล้วครับ โอ้ย ไวมากครับว่าจะปล่อยนะครับหลุดมือ
หลวงจะตาย
โอเคครับเดี๋ยวประกอบชุดคันให้ผบ.ก่อนนะครับผบ.อยากตก ด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุยต่อครับผม โอเคครับมืดแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าผบ.จะลงเหยื่อไอโยเทียนนะครับโยเทียน เดี๋ยวผมจะลงเหยื่อปกติดูก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามี พวกหมึกเข้ามาเยอะๆก็จะเปลี่ยนแนวครับผม รอให้แฟนได้ก่อน ต้องยกหน้าขึ้นลงขึ้น โอ้ยสองตัวเลย <laughs> ปล่อยครับ
สองตัวเลย
เป็นปลาอะไรครับพี่
ตัวเล็ก ไอ้ข้างลายกับปลาแป้นครับผม
ส่วนมากจะได้ปลาอะไรเยอะครับ
พวกนี้นะครับเยอะ <laughs> ไอ้แป้นเนี่ยจะกวนเยอะเลย
อ๋อ
ไอ้แป้นเขาจริงๆมันกินได้ทั้งคู่ใช่
อ๋อเป็น ปลาแป้นนี่ใช่ไหม อ๋อ
ถ้าภาคเหนือถ้าเป็นน้ำจืดก็ปลาแว่น
ปลากระจก
<laughs> อันนี้ปล่อยนะครับผมตัวเล็กทั้งคู่เลย โอ้โหกิน ไอ้แมวมาอีกแล้วโอ้โหมาสองตัวเลยครับรอบนี้ <laughs> เมื่อกี้ผมว่าจะปล่อยหลุดมือเรียบร้อย <laughs> เอาไปเลย ปลามาเล่นไฟนะ แล้วก็เดี๋ยวหมึกน่าจะเข้านะ
อ๋อหมึกเข้าตอนดึกๆเลยครับ
มันจะเข้ามากินปลาเล็กเนี่ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาปล่อยสองตัวเลยครับ แต่ต้อง
รู้แล้ว เฮ้ยมีคุณแมวด้วย มีคุณแมวด้วย
แมว
อืม อือฮะ
ไอ้แป้นอีกแล้ว เอาให้แมวดีไหมเนี่ย นะตัว ฮะ
แล้วแต่
ให้แมวแล้วกันนะครับไอ้แป้นครับเยอะละ ไอ้แป้นนี่ไม่สูญพันธุ์แล้วตัวมันก็ประมาณนี้นะครับมันไม่ใหญ่ไปกว่านี้ละให้แมวไปเลย
เอานะ โอเคปะ
อ้าวไม่เอาครับ
เป็นที่ของเขาเลย ตัวไม่ใหญ่พอ
<laughs> เมื่อกี้ตัวใหญ่ครับอิ่มไปเลยเจอตัวเล็กไม่อยากเอาเอาเว้ยเอาอยู่เว้ย เอาอยู่ครับกำลังสู้อยู่ ไปแล้วไปแลบเลย ถ้ามันเห็นเป็นตัวเหมือน บางแสนก็จะดีนะ
อืม
แต่ปลาเล็กก็มาเยอะอยู่นะ
อืม
เนี่ยหลายฝูง
พวก
ติดครับ เฮ้ย ปลาทูเย้ ใครปลาน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะโอเคครับได้แล้วครับโอ้โหปลดยากจริง เตรียมเหยื่อเพิ่มก่อนครับ ตอนนี้ผบ.ก็ยังไม่ได้ตัวปลาหมึกนะครับผม <laughs> ยังไม่เห็นมาเลยเนาะ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ปกติมันก็จะเห็นเลย
เข้ากล้องไหมผบ.
ไม่
ไม่เข้ากล้องนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยออกสื่อครับผม ไม่ชอบออกสื่อครับผม อยากอิสระมากไหม
ทำไม
ไปเอากุ้งให้หน่อย
ไม่ ไปเอาเอง ชัดอะ
ใช้ผบ.ครับแต่ดีนะที่นี่ไม่ไกลนะครับไม่ไกลมาก
ไม่เชื่อจริงไม่เราเลือกหลังใกล้ด้วยแหละ
ใช่ ครับถ้าดีถ้ามีเวลามีงบประมาณนะครับเงินถึงนะครับเดี๋ยวมาอีกครับผม
ถึงยอดวิวถึง
<laughs> เงินถึงเวลาว่างมีนะครับจะมาอีก ไม่ไกลครับไม่ไกลเลยพัทยามาเองนะครับ นิดหน่อยเอง
โคตรน่ากินหมูกระทะเลย
ติดครับ ไอ้แป้นอีกแล้วไอ้แป้นเยอะครับผม แมวไม่อยู่แล้วปล่อยนะครับ
มันไม่กินครบสองตัวแล้วนะ
มันกินครบ2ตัวแล้วมันหนีแล้วอิ่มแล้ว โอเคครับลุยกันต่อครับผม ตอนนี้แฟนใส่ซาบิกิให้ผบ.นะครับ เผื่อมีปลาสีขนหรือปลาทูมานะครับ แต่ปลาเล็กที่นี่ตัวใหญ่กว่าสมัยสารเนาะเนาะ
อืม
ที่ตอมไฟอ่ะอันนี้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่
แต่เมื่อกี้เขาเห็นเหมือนมีปลาทูอยู่นะ เหมือนคล้ายๆปลาทู
คลื่นไม่แรงนิ่งมาก
อุ้ยโอ้ย มาแล้วครับโอ้ ปลาทูปลาสีขนนั่นนะครับโดนแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวใช้อาจิน่าจะได้ครับน่าจะโดนนะ แล้วก็ถ้าได้เดี๋ยวผูกให้ผบ.ได้เล่นด้วยนะครับผม ตอนนี้ให้เล่นซาบิกิไปก่อนนะครับ โอ้ยมันกินกลืนมากเลยครับ เดี๋ยวให้ผบ.ช่วยแกะนะ
อ้าว
เอาไม่ออกแฟนดึงสายไป ดึงสาย โอเคครับเดี๋ยวลองตีหมึกดูนะครับผม เพื่อตามหาปลาหมึกตัวแรก สรุป ตีหมึกไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมลองเป็นเหยื่ออาจิ
เราตัวไม่ได้เปิด
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เหยื่ออาจิซื้อมาไม่ ราคา ไม่แพง ลง เนื้อปลา
เขาก็ไม่เห็นได้
มันยังไม่มีไง
หรือน้ำมันลง
โอเคครับผม เกี่ยวตัวเบ็ดเดิมเลยนะครับแต่ใช้เหยื่ออาจิ2ตัวครับผม ลองดูนะ นี่ครับ ลองดูครับ ว่าจะมี ปลาอะไรมันเล่นหรือเปล่า เบ็ดหรือไม่ก็ปลาใหญ่ ครับตกต่ออีกแป๊บนึงครับปลาเริ่มเงียบแล้วครับก็เพิ่มตะกั่วขนาดตะกั่วครับจะลองตีไกลดูนะครับ ใกล้ๆก็เงียบแล้วนะครับ สงสัยจะต้องไปพัก นะครับ ไกลกว่าเดิมครับผม ลองดูแล้ว วางคันแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มเงียบ เงียบจริงๆ หมดแล้วครับเหยื่อ <laughs> พอแล้วครับ พี่เขาตกตรง หัวสะพานปลายสะพานก็ไม่ได้กินไม่มีปลาเลย
Just like don't take the deep into it. Just like try maybe you like.
อ้าวได้อีกแล้ว <laughs> ปล่อย โอเค หมดแล้วครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงต้อง ปิดนะครับจบท้ายที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ถ้ามีโอกาสได้ลงคายักก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับวันนี้มานะ ที่พักตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มนะครับตกมาตั้งแต่ช่วงบ่าย 2นะครับตอนถึงที่พักก็นั่งตกเลยนะครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า ใน หลังห้องพักนะครับที่มันเป็นระเบียงเขาไม่อนุญาตให้ตกปลานะครับพอดี ผบ.เพิ่งอ่านในกฎระเบียบนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูความสะอาดอะไรให้เขานะครับ ถ้าตรงไหนมันหก กลิ่นกุ้งกลิ่นเหยื่ออะไรของเราถ้ามันหกก็เช็ดให้เขานะครับ ก็ทำความสะอาดให้เขา เพราะว่าเราทำสกปรกนะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ อันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้า เจ้าของที่พักมาดูคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ คือเราไม่รู้จริงๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาลุยกันต่อว่าจะได้ลงคายักไหมนะครับ ก็ลุ้นว่าจะมีคลิปถัดไปไหมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ วันนี้คืนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ผลงานก็ได้นิดๆหน่อยๆครับ <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ไปละครับ เก็บของครับผม